ดูสิโอ้ก๋วยเตี๋ยวคุณทิวา โอ้มะนาวเพื่อนๆอันนี้เป็นแบบแห้งนะ มีมะนาวใส่ โอ
น้ำตามมา
้เดี๋ยวเป็นน้ำก็จะตามมาอีกห้าชามเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่ก็จะเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นต้มยำนะคะค่ะเจด้าสตอรี่วันนี้นะคะเจด้าอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านกับเจด้า อี พี นี้นะคะวันนี้คุณทิวาบอกว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทำก๋วยเตี๋ยวลุงเฉื่อยซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่โด่งดังมากๆนะคะที่บ้านเจด้าจังหวัดภูเก็ตนะคะตอนอยู่ภูเก็ตเนี่ยจะต้องไปกินทุกอาทิตย์ก๋วยเตี๋ยวลุงเฉื่อยนะคะใช้ระยะเวลาในการนั่งรอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะถึงจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ดูเหมือนง่ายๆนะคะแต่ว่าอร่อยมากเพราะว่า ความใส่ใจนะคะของลุงเฉื่อยในการทำแต่ละถ้วย ช้ามากนานมากแต่ว่าอร่อยมากเช่นกันค่ะวันนี้คุณทิวาจะทำก๋วยเตี๋ยวลุงเฉื่อยให้จะได้กินนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะตามไปดูว่าเราจะมาเตรียมทำน้ำพริกนะคะน้ำพริกลูกทุ่งซึ่งทำมาจากปลาแล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะเราจะเอาไป แพ็คแล้วก็เอาไปแจกนะคะเพื่อนๆ แบ่งเพื่อนอิ่มนะคะที่หลังศิลปากรที่สนามจันทร์นครปฐมนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆตามเจด้าไปค่ะเจด้าสตอรี่เจด้าดูโลกรู้อย่าลืมกด subscribe ให้เจด้าด้วยนะคะอ๋อแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะเว้นระยะห่างไม่ไปที่ชุมชนแออัดแล้วก็ดูแลตัวเองมากๆค่ะโควิด สิบเก้า เราสู้ด้วยกันค่ะ อ๋อมาทางนี้ก็ได้ค่ะร้อน <laughs> อันนี้มาขอดูปลาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้สั่งตัวใหญ่ไหมอ่ะอ๋อ อาจารย์แกะให้น้องหน่อย เพราะเดี๋ยวจะได้ดูว่าจะพอดีเดี๋ยวอาจารย์จะสั่งเพิ่ม เอ่อปลาอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่เอ่อวัดบ่อตะกั่วค่ะ
อ๋ออาจารย์เทหมดเลยก่อน อันนี้มันคือปลาอะไรนะ อ๋อปลานิลเอาบ่อของเราใช่ไหม อืมตอนนี้คือประมาณสองตัวโลเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอาจารย์สั่งแล้วตัดครึ่งให้อีกได้ไหม เพราะว่าจะเอาไปทำอาหารบริจาค วันนี้คุณที่มาทำเมนูอะไรให้ครอบครัวรับประทานคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวลุงเฉื่อยโอ้โห
ลุงเฉอย ภูเก็ต
แนะนำวัตถุดิบหน่อยมีอะไรบ้างโอ้โหมีถั่วด้วย
โอ้ ซับซ้อนเยอะมาก
<laughs> นี่ตื่นมาทำแต่กี่โมงคะเนี่ย
ประมาณสักตีสี่
โอ้โห ตีสี่ <laughs> โอ้กระเทียมสวยมากคุณทิวาดูกระเทียมคุณทิวาสิ
ตีสี่ กระเทียมเจียวเองนะ
โอ้นี่อะไรคะเนี่ยมีหมูทอดด้วยเหรอ
อันนี้เป็นหมูแบบเขาเรียกอะไร
กรุบกริบใช่ไหม
แคบหมูกรุบกริบแบบเหมือนหมูกรอบ
โอ้โหนี่ผัก
นิดแล้ว
มีผักด้วยแล้วก็อะไรคะเนี่ย
ถั่วป่น
ถั่วโปนทำเองน้ำส้ม
ส้มแล้วก็น้ำตาลพริก
พริกโอ้มะนงมะนาวโอ้โหนี่อะไรอ่ะหม้อนี้หอมมากกำลังนอนอยู่ยังแบบได้กลิ่นอ่ะ
ทำเองหมด อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปนะครับดูน้ำซุปของเรานี่สุดๆหร
โอ้ ต้มมาตั้งแต่สมัย
อ่า
กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
เราใช้เนื้อเลยนะไม่ใช่กระดูกนะ
โอ้น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวคุณที่ว่าจะทำให้เจด้ากินใช่ไหมกี่ห้าห้าถ้วยได้ไหม
อยากกินเท่าไหร่ก็กินได้นะครับนี่
<laughs> ให้เพื่อนๆกินด้วยนะ
อ่า
เราออกไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะคะเราเอาก๋วยเตี๋ยวเข้าในบ้านได้ โอ้มีเส้นอะไรคะคุณทิวา
เป็นเส้นใหญ่นะ
โอเคได้ค่ะเอาขอแห้งก่อนนะ
เอ๊ะเมื่อกี้นี่ร้าน มีเส้นเล็กด้วยหรือเปล่า
โอ้เส้นเล็กเอาชอบกินเส้นเล็กที่สุดเลยเอาไปเปลี่ยนได้ไหม <laughs> เส้นใหญ่เอาไว้ผัดซื้อเส้นเล็กมาเพิ่ม ไป
เอาไว้ผัดก็ได้
ไปไปอุดหนุนเพื่อนบ้าน
ไปดูที่เส้นเล็กมีไหม
มีมีเส้นเล็กมีอยู่แล้วไป
เดี๋ยวนะมากินก๋วยเตี๋ยวกันสิ ชามละห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ชามเท่าไหร่นะ ห้าร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อยกีบ
<laughs> ขอแบบแห้งชามน้ำชามเส้นเล็กนะ
ห้าร้อยกีบนะครับ
เส้นเล็กเอาแห้งต้มยำ
เอา เอาอะไรครับ
แห้งต้มยำ
แห้งต้มยำนะ
เพิ่มหมู
หมูเยอะๆใช่ไหมครับโอเคครับ
หมูเยอะๆเลยหมูโลนึง
แห้งต้มยำนะครับ
<laughs> ขอดูหมูหน่อยสิหมูอ่ะ
หมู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  หมูก็จะปากจูๆหน่อย
หมูหมูหมูไหนไหนไหน อ๋อคุณนี่ว่าหมูต้มทั้งก้อนเลยใช่ไหม
อืม นี่ครับ
ใช้แบบมีความสดเหมือนสูตรลุงเฉื่อยลุงเฉื่อยค่ะเราจะได้กินเพราะแกต้มหมูอยู่นั่นเองนะคะ
ลุงเฉย นี่นะครับ
<laughs> อ่ามาหั่นหมูกันดีกว่า
มาเลยมาเลย
นี่ขโมยได้ไหมอ่ะนี่เนี่ย ขโมยอันนึงนะ อืมอร่อยอ่ะ
สุกยังอ่ะ
หรือยังอ่ะ
ต้องดูก่อนว่าสุกหรือยัง
<laughs> ลองก่อนสิ
อืม มีที่นี่ที่เดียวนะเนี่ย
อืมหมูทอดก็อร่อย
มีที่นี่ที่เดียวนะครับเนี่ย
มาหั่นหมูกันร้อนๆเลย
หาที่ที่อื่นไม่ได้ ต้องหั่นอย่างนี้นะ
อืม ต้องสไลด์บางๆนะ
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
บางๆนะคุณที่ว่าถ้าหนาไม่อร่อย หมูลุงเฉยก็จะไม่หนาเกิน อุ้ยน่ากินจุงเลยอ่ะ <laughs> รอกาก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโควิดนะคะ
เอาไอ้ตัว ลวกมันอยู่ที่
อยู่ไหนฮะกระชอนไปไหนแล้ววะ
ตอนอยู่ที่
อยู่บางเลนเหรออ๋อไม่ได้มา เดี๋ยวเรามารอกินก๋วยเตี๋ยวคนที่ว่ากันดีกว่า ตั้งชื่อร้านหรือยัง
ดูง่ายๆขวด ขวดลุงวา
<laughs> ครัวลุงว่าคู่แข่งครัวลุงเฉื่อย อ๋อมีต้องมีแบบ มีลวกน้ำร้อนแล้วไปน้ำเย็นโอ้โห
ตัวนี้มัน
ทนลวกไม่เป็นดังใจนะคะอุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ
บอลตามจากบ้าน
ไม่ได้เอามานะคะอยู่ออฟฟิศนู้น อืม
เอาพอประมาณก่อนนะ
อ๋อพิเศษงะ
ตอนนี้ก็ต้อง
โอ
ใส่นี่ก่อน
้
ใส่นี่คลุกเคล้าก่อนนะ
คลุกเคล้ามาคลุกเคล้ามาเลยโอ้โห เอาแบบว่าไม่ต้องปรุงเลยนะ อร่อยแน่นอน นี่คือก๋วยเตี๋ยว
ปลา
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ปลา
จุงแห้งด้วย
อืม โอ้ ใส่นิดนึง โอ้
อู้มีหมูทอดด้วย สวย น่ากินจังเลย
นี่ครับ
สามีลืมผัก
ใช้ผักไหมเอาผักได้ไหม เอาผักเพิ่มก็ได้
แบบค่อยเอาแบบน้ำ โรยอันนี้ก็
ผักไม่เยอะแยะผักบุ้ง
อืมอ่านิดหน่อยนิดหน่อย อืมมีผักบุ้งผักบุ้งกรุบกริบลวกกรุบกริบนะคะได้แล้ว อืมมีผักบุ้งด้วย อืม
น้ำหยดนิดนึง
โอ้โห
ไม่แห้งเกิน
ข้างๆก็ โอ้
ดูนะครับ
น่ากิน
น้ำส้มเราอยู่ไหนนะครับ
โอ้ โว้ดูสิโอ้ ก๋วยเตี๋ยวคุณทิวา โอ้มะนาวเพื่อนๆอันนี้เป็นแบบแห้งนะ มีมะนาวใส่ โอ
น้ำตามมา
้ เดี๋ยวเป็นน้ำก็จะตามมาอีกห้าชามเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนี่ก็จะเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นต้มยำนะคะ โอ้น่ากินมากเวอร์ ว้าวก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำว้าวน่ากินมากเวอร์เลย ฝีมือคุณทิวา อืมน่ากินไหมล่ะเพื่อนๆ ว้าวพริกน้ำส้มคุณทิวาก็ทำเองนะฮะ ใช้น้ำส้มจากดอก ดอกน้ำตาลนะคะดอกมะพร้าว